สวัสดีครับทุกคนก็สวัสดี from Japan นะครับก็วันนี้วันที่ 3 แล้วนะฮะที่เราใช้ชีวิตกันอยู่ที่ญี่ปุ่นนะครับแต่ว่าตอนนี้นะฮะเราไม่ได้อยู่ที่โตเกียวแล้วนะเราเดินทางมาถึงเมืองคานาซาวะแล้วนะครับด้วยรถไฟชินคังเซ็นนะครับก็ออกเดินทางกันตั้งแต่เช้าเลยนะฮะรถออก 7:20 นะครับแล้วเราก็มาถึงที่นี่นะครับ 9:50 นะฮะก็ตามแผนนะครับวันนี้เราก็จะไปหมู่บ้านชิราคาวาโกะกันนะครับก็เนี่ยนะฮะทำไมเรามาถึงที่ทำไมเรามาลงที่คานาซาวะนะครับเพราะว่าเราต้องต่อรถบัสนะครับจากเมืองคานาซาวะเนี่ยไปยังเมืองชิราคาวาโกะนะครับแต่ว่าตอนนี้เนี่ยผมซื้อตั๋วเรียบร้อยแล้วนะฮะได้ตั๋วรถบัสอะไรเรียบร้อยแล้วก็ จองตั๋วรถไฟขากลับเพื่อที่จะไปลงที่เมืองนางาโนะนะครับสำหรับวันพรุ่งนี้นะครับจองเรียบร้อย แต่ว่าตอนนี้เพิ่งจะมีเวลามาทักทายเพื่อนๆเนาะเพราะว่า <laughs> ไหนจะกระเป๋าจะอะไรอีกนะฮะ ทานอะไรเรียบร้อยนะฮะก็เลยมาทักทายเนาะเดี๋ยวตอนนี้จะพาเพื่อนๆเนี่ย ไปซื้อตั๋วรถบัสกันดีกว่าว่าซื้อตรงไหนนะฮะเอางี้ดีกว่าเนี่ยพอเราถึงคานาซาวะใช่ไหมเราลงรถไฟกันตรงนี้นะครับแล้วเราก็จะเห็นนี่เลยชานชาลาที่ 6 5 นะครับไล่ไปทางนู้นเลยนะครับก็จะเป็นตู้สำหรับไม่ใช่ตู้ฮะเป็นออฟฟิศนะครับสำหรับจำหน่ายตั๋วรถบัสนะครับจากคานาซาวะไปชิราคาวาโกะหรือเพื่อนๆจะต่อไปยัง takayama ก็ได้นะครับ ก็นั่นแหละฮะก็จะได้เป็นเผื่อเป็นแนวทางนะฮะสำหรับเพื่อนๆที่ต้องการจะซื้อตั๋วหรือว่าอยากจะ follow plan ของผมแบบนี้นะครับจากคานาซาวะไปยังชิราคาวาโกะนะครับก็สำหรับการเดินทางนะฮะตั้งแต่ โตเกียวมาถึงที่นี่เนี่ย สำหรับใครที่พอมีประสบการณ์ในการขึ้นรถไฟที่ญี่ปุ่นอยู่แล้วนะก็ถือว่าโอเคไปนะแต่ถ้าใครไม่มีประสบการณ์นะยังไงก็เผื่อเวลาไปด้วยแล้วกันนะครับว่า ไปขึ้นแพลตฟอร์มไหนชานชาลาไหนอะไรยังไงนะฮะ เพราะว่าชินคังเซ็นเนี่ยก่อนขึ้นเราต้อง book ก่อน <laughs> ดังนั้นถ้าเราพลาดไปเนี่ยเราอาจจะตกรถไฟเที่ยวนั้นนะฮะแล้วก็เราต้องไปทำการ book ใหม่มันอาจจะเสียเวลาไปนะครับก็นี่ฮะเราเดินมาเรื่อยเราจะมาถึง ชานชาลาที่1นะพอถึงชานชาลาที่1แล้วเนี่ยออฟฟิศเขาอยู่ไม่ไกลเนี่ยฮะตึกนี้เลยนะครับตึกนี้เลยเดินเข้าไปข้างในเลยฮะก็คือจะมีเจ้าหน้าที่รอจำหน่ายตั๋วให้เราเลย แล้วก็ทางเจ้าหน้าที่นะครับอัธยาศัยดีมากนะฮะถ้าพูดภาษาอังกฤษได้ก็คุยกับเขาไปเลยนะฮะง่ายเดี๋ยวเขาจัดการเรื่องตั๋วให้นะครับแนะนำเรื่องตั๋วให้นะครับแล้วก็สำหรับผมง่ายหน่อยทริปนี้พอดีแฟนผมก็เขาพูดภาษาญี่ปุ่นได้ในหลายเรื่องในการติดต่อถ้าเรามาเจอคนที่พูดอังกฤษไม่ได้ก็เขาก็คุยกับคนญี่ปุ่นภาษา local ก็ยังโอเคหน่อยนะฮะ ก็ตอนนี้เสร็จไปหมดละสำหรับเรื่องตั๋วอะไรแต่ว่ามีอีกหนึ่งอย่างก็คือเรื่องตั๋ว JR ขากลับนะครับเราควรที่จะจองก่อนนะครับอย่างผมเนี่ยเดินทางกลับ วันพรุ่งนี้นะฮะผมก็จะมาลงรถบัสที่นี่แล้วก็เดี๋ยวผมจะต่อรถไฟ JR นะครับจากคานาซาวะกลับไปที่นางาโนะนะครับดังนั้นแนะนำว่า เมื่อจองทุกอย่างเรียบร้อยแล้วเนี่ยก็จองตั๋ว JR ด้วยว่าเราจะขึ้นกี่โมงอะไรยังไงถ้าเรารู้เที่ยวรถขากลับแล้วเนี่ยจองให้เรียบร้อยนะฮะจะได้ไม่เสียเวลาในการเดินทางนะครับ โอเคสำหรับตอนนี้ก็เดี๋ยวขอกลับไปที่ร้านนะไปนั่งพักชิลแล้วก็เดี๋ยวตอนเที่ยง 40 ก็จะมาขึ้นรถบัสนะครับไปที่ชิราคาวาโกะนะครับก็เดี๋ยวเก็บภาพบรรยากาศระหว่างทางมาให้ดูแล้วกันเนาะแล้วเราก็ไปเจอที่เมืองชิราคาวาโกะครับผม ดีครับ ตอนนี้เราก็มาถึงนี่แหละครับ หมู่บ้านชิราคาวาโกะนะฮะ อยู่ด้านหลังผมเลยนะครับ ก็เพิ่งลงรถบัสนะครับ ด้านหลังเนี่ยนะฮะ ตรงนี้จะเป็น bus terminal ของชิราคาวาโกะนะครับ เป็น bus stop ก็ตอนนี้นะฮะ เดี๋ยวผมต้องไปหาแท็กซี่นะครับ แล้วก็ไปยังที่พักนะครับ น่าจะอยู่ห่างตรงจุดนี้ประมาณ 1 กิโลนะฮะ แล้วก็หลังจากนั้นเดี๋ยวเรามาตะลุยชิราคาวาโกะกันด้านหลังนะ อยู่ด้านหลัง โอเคเนาะ เดี๋ยวเราก็อยู่ที่นี่ 1 คืน เดี๋ยวมาดูซิว่าชิราคาวาโกะจะเป็นยังไงนะ มาครั้งแรกก็ไม่รู้เหมือนกัน <laughs> ตื่นเต้นดี แต่อากาศตอนนี้ไม่ค่อยเย็นเท่าไหร่นะ หนาวไหมก็หนาวแต่ว่าไม่ค่อยเท่าที่ควรนะ น่าจะเป็นเพราะแดดมันแรงแหละ โอเค แล้วมาเจอกัน สวัสดีครับ Good morning from Japan นะฮะ วันที่ 4 นะครับ ก็ตอนนี้เราอยู่กันที่นะทางเดินไปหมู่บ้านชิราคาวาโกะนะครับ ก็เมื่อวานก็ไปเดินเล่นมารอบนึงแล้วนะฮะ ก็บรรยากาศที่นี่เงียบสงบนะฮะ โอเคเลย ก็พาเพื่อนๆไปดูเช้านี้ดีกว่า เพราะว่าแสงมันค่อนข้างจะดีนะฮะ แสงค่อนข้างจะดีกว่าเมื่อวานนะครับ เดี๋ยวเราไปถึงเดี๋ยวขึ้นไปดูจุดชมวิวก่อนดีกว่า เพราะว่า เรามาตอนเช้าเนี่ย คนไม่น่าจะมี น่าจะได้เก็บรูปเก็บบรรยากาศที่แบบว่าไม่ค่อยมีคน น่าจะโอเคนะฮะ แต่ว่าก่อนอื่นเนี่ยตอนนี้ต้องไปมองหาร้านหาอะไรกินก่อนนะ ไปตามมาดูว่าข้างในชิราคาวาโกะจะมีอะไรบ้างนะครับ ก็ตอนนี้เดินมาถึงตัวหมู่บ้านนะฮะช่วง ต้นทางนะยังไม่ใช่ตรงกลางของหมู่บ้านนะฮะก็มองหาอะไรกินมาเรื่อยปัญหาคือมันเช้าเกินไปไม่มีใครเปิดนะฮะ ตอนนี้ก็เลยนู่น เดี๋ยวขึ้นมาข้างบนนู้นนะฮะไปชมวิวของหมู่บ้านก่อนเลยแล้วกันหวังว่าแสงนะฮะที่กำลังจะมาก็น่าจะพอดีกันนะครับ ดูแล้ว สิ่งที่อยากแนะนำคือถ้าใครมานอนที่นี่เหมือนผมนะตอนเย็นๆน่ะถ้าจะกินอะไรอ่ะรีบหาอะไรกินเลยเพราะปัญหาที่เราเจอเมื่อวานเนี่ยคือร้านปิดเร็วมากนะครับสุดท้ายเราได้กินอะไรรู้ไหมเราก็ไปมินิมาร์ทนะฮะแล้วก็ซื้อ take away อะไรเงี้ยไปกินที่บ้านแบบไอ้ที่โรงแรมพวกข้าวปั้นอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ปัญหาตอนเช้านะฮะถ้าโรงแรมมี breakfast อะไรก็จัดให้เรียบร้อยแล้วก็ไม่ต้องรีบออกมาถ้าหิวนะผมยังไม่เปิดแต่ที่มีเปิดก็นั่นนะฮะมินิมาร์ทปั๊มเดิมที่ผมทานเมื่อวานนะครับ ส่วนการเดินทางมาที่นี่นะฮะแนะนำก็มี3เส้นทางนะ takayama นะครับ คุณไปลงที่ takayama จะรถไฟหรืออะไรก็แล้วแต่แล้วก็ต่อรถมาที่นี่ก็ได้ถ้าคุณไม่เช่ารถนะครับอีกเส้นทางหนึ่งที่ผมมาเมื่อวานก็คือเส้นคานาซาวะนะครับคือต่อรถบัสมานะครับแล้วก็อีกหนึ่งเส้นทางนะครับก็ที่ ชินทากาโอกะนะครับก็ลงรถไฟที่นั่นแล้วก็ต่อรถบัสมาเช่นเดียวกันนะครับแล้วแต่สะดวก โอเคปะขึ้นไปข้างบนดีกว่า เอาละฮะ ตอนนี้เราก็ขึ้นมาถึงจุดชมวิวที่น่าจะเป็นจุดชมวิวที่สวยที่สุดของหมู่บ้านแล้วนะฮะ ก็ประมาณนี้นะฮะ สวยมาก อยากแนะนำนะฮะ ถ้ามาต้องขึ้นมาที่นี่นะครับผม ข้อดีของการมาแต่เช้านะฮะ ก็คือไม่มีใครเลยตรงนี้ มีแต่ของเราเนาะ ก็ที่อยากบอกเพื่อนคือหลังคาที่นี่เห็นไหมเขาจะเป็นรูปพนมมือเห็นไหมฮะ แต่ว่าถ้าสังเกตดูดีๆมันจะเป็นทรงจั่วที่หันมาทิศทางเดียวกันนะครับ ก็สืบเนื่องจากเมื่อก่อนนะที่เขาอาจจะทำพวกหัตถกรรมการเกษตรอะไรกันแล้วแต่พวกนี้เนี่ย เขาจะ follow ทิศทางลมนะฮะ สมมุติว่าเขาเลี้ยงหมอนเลี้ยงไหมอะไรประมาณนี้ การตากผ้ามันจะได้แห้งไวอะไรประมาณนั้น สังเกตดูเขาจะไม่ทำขวางลมนะฮะ ก็มีผลประมาณนั้นนะครับ แล้วก็ โดยรวมแล้วหมู่บ้านที่นี่ที่ได้ขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลกนะครับ ก็จะมีอยู่ประมาณ 130 หลังนะครับ แต่ว่าเขามาใช้ทำไปพวก เป็นที่ท่องเที่ยวเปิดให้ชมบ้าง เป็นเกสต์เฮาส์ขายของบ้างอะไรบ้าง อยู่ประมาณ 59 หรือว่า 60 หลังประมาณนี้นะครับ ก็นี่เป็นข้อมูลคร่าวๆนะฮะ เดี๋ยวชมวิวนะฮะ แล้วก็ขอถ่ายรูปก่อนแล้วกัน ก็เมื่อสักครู่นะฮะไปซื้อของฝากมาแล้วก็ไปซื้อช็อกโกแลตมากินหิวหิวนะฮะก็นี่มาเจอไฮไลท์อีกจุดหนึ่งนะครับก็คือตรงนี้นะครับซึ่งตรงนี้จะเป็นบ้านหลังที่ใหญ่ที่สุดนะครับถ้าดูดีๆแล้วจะมีชั้นประมาณ5ชั้นนะฮะนับ1 2 3 4 5นะฮะรวมห้องใต้หลังคาด้วยนะครับส่วนที่ถัดไปที่มีหิมะปกคลุมนั้นก็จะเป็นในส่วนของศาลเจ้าแต่จำชื่อศาลเจ้าไม่ได้นะฮะก็เนี่ยไฮไลท์ก็คือหลังที่ใหญ่ที่สุดหลังนี้นะครับประมาณนั้นเนาะแล้วก็ถ้าเราดูจากโครงสร้างหลังคานี่หลังคานะหลังคาตัวนี้จะเก่ากว่าส่วนหลังคาตัวนี้ใหม่เขาเพิ่งเปลี่ยนนะครับซึ่งกระบวนการเปลี่ยนหลังคาเนี่ยก็จะมี one man show เลยช่าง1คนนะครับใช้เวลาเปลี่ยนประมาณ1เดือนนะครับในการเปลี่ยนหลังคาพวกนี้ถ้ามันเก่าลงมาแล้วนะครับ ไปฮะไปกันต่อครับ เอาละฮะก็มาถึงอีกหนึ่งจุดที่ต้องแนะนำอยากให้เพื่อนๆได้มานะครับก็คือหอระฆังตัวนี้นะครับซึ่งเป็นหอระฆังของวัดเมียวเซนจินะครับซึ่งความ สำคัญของมันเนี่ยก็คือว่าตัวหอระฆังนะครับแล้วก็ตัวระฆังเองเนี่ยได้ขึ้นทะเบียนนะครับเป็นมรดกนะครับมรดกไม่พอแล้วก็ได้ขึ้นทะเบียนเป็นสมบัติของเมืองจิฟุด้วยนะครับซึ่งที่นี่ก็เมืองจิฟุนะครับแล้วก็อย่างหนึ่งนะฮะถ้าเราดูโครงสร้างแล้วเนี่ยจะเป็นไม้แล้วดูทรงของหลังคานะครับทรงของหลังคาเนี่ยจะต่างจาก บ้านที่เป็นทรงพนมมือนะฮะตัวนี้จะมีหลังคาทำเป็นแบบแฉก4มุมนะฮะ4มุมถ้าบ้านที่เมืองไทยก็คล้ายๆปั้นหยาอะไรประมาณนั้นนะฮะตัวนี้ก็ถือว่าเป็นความต่างนะครับจากส่วนอื่นของหมู่บ้านในส่วนที่เป็นหลังคานะครับก็ประมาณนี้นะฮะไป กันต่อครับ อันนี้ก็เป็นอีกจุดหนึ่งนะฮะเขาเรียกว่าศาลเจ้าฮาจิมังชิราคาวาโกะนะครับก็จะเป็นศาลเจ้าเรียกว่าศาลเจ้าประจำหมู่บ้านเลยนะ ความพิเศษหนึ่งนะฮะศาลเจ้าที่นี่เขาจะมีสาเกให้ด้วย สาเกเอาไว้ให้ทานนะสาเกเนี่ยก็จะทำมาจากข้าวที่ภายในหมู่บ้านนะฮะแต่ที่สำคัญเลยคือห้ามนำสาเกออกไปทานข้างนอกแต่คือทานสาเกได้ข้างในนะครับก็แปลกดีเหมือนกัน ก็นี่เป็นอีกไฮไลท์หนึ่งนะฮะจุดแลนด์มาร์คนะครับที่ต้องมานะครับก็คือด้านหลังผมเลยนะฮะ เขาเรียกว่าบ้านสามหลังที่ชิราคาวาโกะนะฮะ นี่ก็เป็นการเที่ยวหน้าหนาวนะฮะแต่ถ้าดูด้านหลังผมนะตรงนั้นเห็นไหมเป็นขั้นบันไดคือตอนนี้ มัน snow มัน cover เต็มเลยเห็นไหมฮะแต่ความจริงแล้วตรงนี้จะเป็นทุ่งนานะครับจะเป็นนาขั้นบันไดเหมือนที่บ้านเรานะครับถ้าคุณมาเที่ยวที่นี่ในช่วงของไม่ว่าจะเป็นช่วงนี้ เอางี้แล้วกันช่วงที่ไม่มี snow เป็นช่วงที่หลัง winter season อะไรพวกนี้นะฮะมันก็จะเป็นทุ่งนานะครับเพราะว่าคนที่นี่ก็ปลูกข้าวกันประมาณนั้นนะฮะก็คือ เป็นอาชีพเขาที่นี่นะครับ และทั้งหมดนี้ก็คือบันทึกการเดินทางของเราที่ชิราคาวาโกะในทริปนี้นะครับ จากนี้เราก็จะออกเดินทางกันอีกครั้งไปยังเป้าหมายสุดท้ายของเราในทริปนี้ที่เมืองฮากุบ้านะครับเพราะว่าเรานะฮะจะไปเล่นสโนว์บอร์ดกันที่นั่น 3 วันนะครับซึ่งนี่จะเป็นไฮไลท์ของผมในทริปนี้เลยนะครับยังไงก็ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับแล้วเรามาเจอกันใหม่ที่ฮากุบ้านะครับ